นี่เลยฮะ ป้าวิดาโดนะฮะเนี่ยพูดได้ถูก นะฮะวันนี้นะฮะมาให้ชมนะฮะเป็นเต็นท์โดมเอ้ยเป็นเต็นท์ กระโจมนะฮะซึ่ง modify แล้วเห็นอะไรไหมตกใจไหม มันไม่มีเสาตรงกลางนะฮะนี่มันไม่มีเสาตรงกลางทำไมมันไม่มีเสาตรงกลางเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน นี่นะฮะนี่เราให้พรีเซนเตอร์เรา เปิดให้เข้าไปดูเลยนะฮะนี่เป็นเต็นท์กระโจมที่แบบไม่มีเสาตรงกลางดูสิครับ มันโล่งแบบนี้เพราะอะไรนะฮะเรามาดูกันนี่เลย เขาเรียกว่า ตอนนี้มันเสาส้มมันหมดนะเลยต้องเป็นเสาแดงเสาเดียวอยู่ด้านข้างนะฮะแล้วข้างบนเป็นยังไงเดี๋ยวดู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  นี่เลย อ้าวเห็นไหมเนี่ย นี่เลย นะฮะมันเป็นเหมือนท่อน้ำอะนะ เออมา adapt แบบนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็เป็นเสาสี่เสาด้านข้างนะฮะแต่สำหรับ backpack ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะต้องมีรถนะก็คือมีสี่ด้านเลยใช่ไหมฮะ นี่ให้ชมนะนี่มีสี่ด้านเลย นะฮะมันก็เลยทำให้เขาเรียกอะไรตรงกลางระหว่างเราหายไป ซึ่งโอเคมากเลย นะฮะเนี่ยเป็นเสาแบบนี้นะฮะเสาแดง นะครับ นี่แล้วก็ขึ้นไปเป็นแบบนี้มันเห็นไหมเนี่ย ผม เดี๋ยวนะผมขออนุญาตเข้าไปหน่อยได้ไหมเดี๋ยวถอดรองเท้านิดนึงนะ
ได้ครับได้เลยครับ
ต้องเข้าไปดูอย่างชัดๆนะฮะทำให้เจ้า
ใส่เข้าไปก็ได้ครับยังไม่ได้กวาดนะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ รบกวน นี่เลยฮะให้ชมนี่มันก็จะเป็นเสาแบบนี้นี่ นี่ฮะเป็นท่อแบบนี้นะฮะท่อที่เป็นสี่แยกนะฮะแล้วก็ตัดออกมา ตัดออกมาแล้วดันตรงนี้ขึ้นไป เห็นไหมฮะ เนี่ยพอดันขึ้นไปปั๊บ มันก็จะลงมาเป็นแยกอันนี้ต้องมีต้องหาตัวนี้ให้เจอนะเขาเรียกห้าแยก นะห้าแยกนะฮะแล้วก็โค้งลงมา นี่ฮะโอ้โหเจ๋งมากอะ นี่ฮะตัดปัญหานะฮะทำให้ เออแล้วมันเข้ากับเสาแดงได้พอดีเลยเหรอ
พอดีเป๊ะเลยครับสุดเสาสุดเสาพอดีเลยครับ
โอ้ยมันเข้าตรงนี้ต้องมีข้อต่อตรงนี้นะฮะนี่เป็นข้อต่อตรงของเสาแดงนะฮะคือก็คือเราก็เอาออกใช่ไหมไอ้ตรงที่มันเป็นตัวตัวน็อตตรงนั้นออกอ่าตรงหัวมันเอาออกนะฮะเนี่ย
ตัวหัวครับ มันมีตัวหุ้มอยู่ครับเอาออก
โอ้เจ๋งมากนะฮะเอาออกสี่ทิศ นะฮะแล้วก็มันก็จะเรียบพอดีกับแบบนี้คือมันสามารถ อ๋อมันพอดีอยู่แล้วนะฮะ
คือมันต้องต้องดูขนาดหุ่นของตัว พี วี ซี ด้วยนะครับ
อ๋อโอเค
ขนาดมันจะใหญ่เล็ก
แล้วก็ดันขึ้นไปแบบนั้นนะฮะ ซึ่งโอเคมากๆโหเจ๋งมากเลยอะ แล้วก็เท่มากเลยนะฮะ นะฮะเราก็จะได้เต็นท์ที่ เต็นท์กระโจมแบบไม่มีเสาตรงกลางนั่นเองนี่เลยนะฮะ โดยเฉพาะเจ้าตัวเขาเรียกตัวป้าดานี้ส่วนมากก็จะต้องมีเสาตรงกลางนะใช่ไหม อ่าโอเคขอบคุณมากเลยนะให้ชมกันนะฮะ แม่ เจ้าตัวนี้เห็นไหม พอมันไม่มีเสาตรงกลางมันก็สบายเลยนะครับแล้วก็สามารถกางเป็นไฟล์ออกมาได้ ให้ชมด้านหน้า นะครับแล้วก็รุ่นนี้กำลังได้รับความนิยมสูงเรื่อยๆนะเพราะว่า
เต็มเลยครับ
มันโล่งนะฮะนะฮะดูด้านหลังนะแต่นั่นคือรุ่นเดียวกันถูกไหม
ใช่ก็รุ่นเดียวกัน
อ่ารุ่นเดียวกันแต่สีขาวเมื่อกี้นะฮะเราดูเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเวลากาง flysheet มันออกมามันเท่มากนะฮะเนี่ยเป็นแบบนั้น นะมันกางมาแล้วมันเท่มาก นี่นะฮะขอบคุณมากนะครับ เจ้า ป้าดาตัวนั้นนั่นเองนะฮะนะสามารถเปิดด้านหลังก็ได้ คือด้านหน้าด้านหลังเปิดแล้วเหมือนกันเลย มันก็จะแหกแหกฉีกฉีกออกมาแบบนั้นนะแต่ว่าก็ต้อง อซื้อเสาเพิ่มนะฮะ นะครับเนี่ยสามารถซื้อได้หลากหลายเลยเดี๋ยวนี้นะฮะ แม่เท่จริง เท่จริงถ้าสีขาวเป็นแบบนี้นี่ สีขาวก็จะเป็นทรงแบบนี้นะฮะเนี่ยอันนี้เหมือนนัดแนะกับวางมาใกล้ๆกันเลย นะฮะ นี่เลยนะฮะพอเราดึงตัวชีตนะฮะ ชีตแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะเดี๋ยวดูใกล้ๆ เนี่ยเราดึง มันก็สวยงามนะดูรูปรมนะฮะ แม่เท่จริงๆนะครับ สำหรับ แต่สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของเจ้าวิลาโดเนี่ย <laughs> ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะเออแบบนั้น นี่เจ๋งมากๆนะฮะโอเคใครชอบแบบไหนก็ตามนั้นเลยอันนี้แบบ รีวิวให้ชมกันแบบสดๆกันที่นี่เลยนะครับ โอเค ให้ดูเต็นท์โดยรอบ